ครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะโทษโทษโทษ
วันนี้ก็มาพบกับช่อง
ไม่ได้กันละ
NK So Espresso TV
ครับ
เหี้ยเว้ย
กับเกม ROV
อา
สวัสดี
ที่ทุก
โอโม
ครับ
ท่านควรรับชม
รับฟัง
โอเคครับกล่าวสวัสดีชมท่านพี่ของผมในการ
เน็ตไม่มี
ncrazy TV นะวันนี้ก็มาอยู่กันกับเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะวันนี้ก็อยู่กับตัวละครของมูราดนั่นเองนะจะเป็น skin ของเซมโมซากุระคางิมุชิตรงนี้ <laughs> โอเค อ๋อเงงัก
มึงงักงัก
เฮ้ยเช่เช่
เฮ้ยเฮ้ยลุ่มลุ่มลุ่มมาดิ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 
อ๋อเฮ้ยเย่เย่เย่มึงห้าวห้าวห้าว
เออ ทำไมมันเงียบๆแปลกๆวะกูลืมเพิ่มเสียงเหรอก็มีเสียงด้วยว่ะ
นี่ ไงนี่
เงียบ
คุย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 อะไรคุยอะไรคุยอะไรคุยอะไรหมด
เอาดิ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 
เอ้เอาเรื่อง ตอนนี้ก็มาลงใน rank con นะส่วน ID นี้ผมก็อยู่ Diamond นะส่วนเพื่อนๆก็ rank con หมดนะทำ bug นะ <laughs> เพราะว่าผมอยากเล่น skin นี้นะก็เลย
ครับ
เล่นนะ
อ๋อเป็นส้นตีนเลยครับเป็นส้นตีนเลยครับเป็นส้นตีนเลยครับ
เพราะว่าก็เลยเล่น ID นี้นะก็เลยให้เพื่อนเล่น ID ผมนะ
เฮ้ยเจ็บ
เฮ้ยเหี้ยคุย
เพื่อนก็จะเล่นฟอร์เรนนะผม
ไปบอกว่า
<laughs> นั่นแหละ ID ผมคุณผู้ชม ตี มา
เฮ้ยเกินเกินไงเกินเกิน
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยเกินเกินเกินมึงลุมมามึงลุมมึงลุม
บอกต่อบอกต่อมาเติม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 
มึงลุมมึงลุม เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยรอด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 
มาเติมมาเติม
เติมเหี้ยเติมมากเลยควาย
โอ้สวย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 
โอ้มาดูดเวลกูอีกเฮียนี่
เออเราต้องช่วยกันฟาร์มเพื่อนมึงต้องเข้าใจด้วย
<laughs> อ๋อช่วยกันฟาร์มมันเป็น step ใช่ไหม
เฮ้ยออยบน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 
ออยฟาร์มเกิดบนบน <laughs> เกิดบนนะ
เที่ยวเฟียว
ลิ้นเป็นพันเลย
มาเจอร์มังกีมังกือ
ลองจริง
มังกือ
มังกร
มังแก
เมื่อแต่มังกรนี้อยู่ในสระใช่ไหม
ฮะ
มังกร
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 เฮ้ยออยอยู่นี่ออยอยู่นี่ออยอยู่นี่
มังกร มีหน้ามีหน้ามีหน้า
เอาปาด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 
ใส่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 
ใส่เหี้ยอะไรกู
ปาดปาดปาด
ใส่ใส่กูมากู
เชื่อได้
ปาดปาด
มา กูมากูมาใส่ใส่ใส่เออ
เออ
โอ้
นี่
อะไรกันครับเนี่
assist ก็พอแล้วมึงไง
ย
บอกแล้วบอกแล้ว
assist ก็พอแล้วมึงไง
โอ้
โอ้แอดซิดกูยังไม่ได้เลย
โหให้มีอะไรนะครับทุกคนดูไว้นะครับโอ้เพื่อนเรารักกันนี้
โอ้
โอ้ไม่ได้ว่ะมา
โห
มาเร็ว ดัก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 
ไหนดักไหนว่าดัก
อันตีอันตีอันตีเบส
เอ้ยมันย่อมเฟี้ยวอ่ะ
โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องเลยล่าง
เดี๋ยวกู นวดมึงด้วยกำปั้นกูนี่แหละ
เยสเยสเบสนวดว่ะเยสเคอันตีไปหนึ่งทีฟิวเดอร์ซันไม่ใช่
ก็มาดิครับก็มาดิครับให้สองเลยให้สองไอ้สัตว์ให้สองให้สองให้สองไอ้เหี้ยให้สองให้สองอ้ามันไม่ตาย
โอเค
มันไม่ตายมันไม่ตาย
ตายเอง
คนนี้จะเป็นคนไม่ลง
โอ้บิลลี่
โอ้ดูไว้นะครับทุกคนโอ้คนเล่นเราแจกมากเลย
โอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับจังหวะนี้
น่าสงสารจริงๆเลย
อะไรบิว
เอ้ยมันเอาไอ้นี่อยู่ไอ้น่ะมันเอาไอ้นี่อยู่
มันเอามาเอาตีป้อมเราอีกแล้วบิว เอาไง
ใส่มันใส่มัน
ใส่กูใส่คลิปมันก่อนนะ
โอ้ยมันเอาไปแล้วว่ะเพื่อน บัฟฟ้ามันเอาไปแล้วฟ้าน่ะ
นี้กูยังไม่ได้ช่วยใครสักคนเลยยังไม่ได้ฆ่าใครด้วย โอเคไหนดูดิเลนกลาง
อู้อู้อู้ออยเจอใครนะ
เฮ้ยเฮ้ยเลนล่างมีปัญหาส่งมันกูไม่ช่วยแล้ว ยังไงเจอเฮ้ยอีอ้อยอ้าวกูหลบ skill ทัน
มาครับมาครับ
เก็บแตกกันเก็บแตก warp กับเงา
มาครับ มาครับเอาไงครับเอาไงครับ
ไหนอะไปไหนแล้วโอ้โหหายเฉย
มาครับมาครับสู้ไหมครับ
เอาดิเอาดิบวกบวกบวกปิดมันปิดมัน
โอ้ยเฮียนี่รัดกู
ปิดปิดกูไปกูไปกูไปกูลำอยู่กูลำอยู่กูลำแล้วกูลำกูลำกูลำเอาเอาเอากูลำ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 อยู่กูลำอยู่กูลำอยู่
มามา มา เอาดิเอาดิ
มึงลำอยู่บนไอ้เหี้ย
ช่วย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 ลำอยู่ลำอยู่ลำอยู่
อันน่ะอันตีอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ช่วยช่วยช่วย
มึงลำอยู่บนไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ลำกับกู
ช่วยอยู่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 โอ้มันไม่ตาย
สวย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 
อันตีดิเบสจะตาย
มันไม่ตาย
ดีไปแล้วดีไปแล้วโดนบัง
แล้ว โอ้ เย่เย่
ดึงมาดึงมาดึงมา ดึงมานิวดึงมา
ฮึบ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 
ดึงเหี้ยอะไรสัตว์
ฮึบกูไปดอกไม่โดนไปดอกไม่โดนตาย
บิวตาย
สวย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 
ไม่ตายไม่ตาย
บิวตาย
เฮ้ยมัน flicker แล้วมัน flicker แล้วไวเลย flicker แล้ว
ไม่มีคลิปไม่กูตี
ตีคนเลยไม่เก็บ stack กับคน
โมทอสดึงไปแล้วนะโมทอสดึงไปแล้ว
เฮ้ยมี
โมทอสดึงไปแล้ว
เย้โอ้โห
เซมบงซากุระคาเกโอชิโอ้ไม่ตายด้วยไอ้
เลือด
เอ้
เหี้ย
ยเอาเรื่องเอาเรื่องแชรี่ตัวนี้
เอาเก็บ stack รอมันเก็บ stack
ไอ้เหี้ย ไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ยโอ้เหี้ยมันมีอมตะ
นี่ตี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 เก็บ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 มีหน้าเก็บมีหน้าเก็บมีหน้า
ปาดอยู่ปาดอยู่ปาดอยู่ ปาดคลิปอยู่
อันตีป้าบ
เฮ้ยฆ่าแทงมันมันจะไม่มีตัวยืน
ต่อเอฟสวยเออ
เอ
สวยสวย
สวยเก็บ
อ
สวยสวย
สวยเก็บสวยต้องล้วงแทงก่อน
สวยกูรับแอสซิสต์มา มองกล้องป้อมป้อม
ล้วงแทงล้วงแทงล้วงแทงเป็นสิ่งที่ดี
เออบัฟให้โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ป้อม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 ลุมตีลุมตี
ออยอยู่บนออยอยู่บนออยเพิ่งตีมังกรเล็กไปมันโหนเข้าบับไอ้ไม่ใช่โหนเข้าบับ
ก็พร้อมพร้อมพร้อม
ปอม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 
พร้อม
ป้อม
มาดิมาเวทบัฟฟ้าเวทบัฟฟ้า
ตีปอมตีปอมตีปอม
ตีบัฟตีฟ้าตีฟ้า
ฟ้าฟ้าบัฟบัฟฟ้า ฟลับฟลับลาลาลา
โอ้แล้วมึงล่อไปอย่างนั้นแล้ว
สลาบสลาบสลาบ
โอ้เจ็บเจ็บ
ก็จะตี
สลาบ
เจ็บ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 
ยังไงอ่ะ
สลาบสลาบ
ดึงออกทำไมเมื่อกี้ว่าฟ้านะมันจะเอาอยู่
เฮ้ย
เออดึงออกทำไมอ่ะ
ใครดึง
พวกมึงอะไรดึง
มาดิ สลามเลน
สลับเลยสลับ
สลับแล้วสลับแล้วสลับแล้ว
เออมา
สอรอสอรอ
เฮ้ยมึงเอาเหรอมึงเอา
เฮ้ยมันบวกมันบวกนิ้วมาหน่อยนิ้วมาช่วยเพื่อนหน่อย
โอ้ยปลาเฮลมีเฮลมี
เชียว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 
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มามามาไวโอเลต
เอพิโซดจิ
นี่นี่
เฮ้ยอ้อยอ้อยจะเอากู
เฮ้ยกูใส่กูใส่กูใส่กูโหดมากกูโหดมาก
เอาเร็วเร็วเลย
เฮ้ยระวัง
กูโหดมากกูกำลังจะตาย
ระวังมันพลังขึ้นเตา
กู กำลังจะตายกูตาย
เตาสวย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 โอ้โห
เมดเมดมันเมดมัน
ไม่กอด
เมดมันโลเมดมันโล
ไอ้สัตว์ กูลำอยู่คนเดียว
แตกเบสแตกมึงโดนชัดดาวแน่นอนเพื่อนโอ้โหมึงลากมาหากูด้วย
โอ้ ย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้โหไอ้เหี้ย
จะตายแล้วมันจะตายแล้ว
หนีมันหนีก่อนมันหนี
สวย เป็นหวย
ไม่เหี้ยเลย
ตูตูตูไปอย่างนี้
จวดจวดจวด
บอกกันไงครับทุกคนสเต็ปทุเรนพี่มันโหดแท้น้อง
ไปชัดดาวหนึ่งทีที่เบสนี่คือคำสั่ง
มีชัดดาวน์หนึ่งที ไอ้เหี้ย
ไปดูนะครับทุกคนนะ
บัฟลีเลือด
อันนี้มาเดี๋ยวช่วยฟามา โอ้ไม่ฟาแล้ว
มาทำบนต่อทำบน
มาดิมาดิกล้องจับกล้องจับ
เดี๋ยวไอ้กล้องคนละเกมกับเรา
จับกล้องจับกล้องจับกล้อง
กล้องจับแล้วกล้อง <laughs> กล้องก็อยู่นะอันนี้ก็จะมีเทพแล้วก็ มีบิวแล้วก็มีเจอร์นะแล้วก็มีกล้องเลยนะฮะแต่ว่ากล้องไม่ได้เล่นกับเรานะ
เฮ้ยมีหน้ามันปิดมีหน้าปิดมีหน้าปิด
กล้องติดแฟน
เอาดิเอาดิเอาดิเมทไปแล้วเมท
กล้องติดเมียนะ
มิวถอยมามิว
โอ้โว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 ้
มิวถอยมาถอยมากูล้างให้แล้วกูล้างให้แล้ว
โว้โว้
เฮ้ยกูรับอยู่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 
ถอยมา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  กลางวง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 
ใส่กูเอาอยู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 ่
อันนี้นี่นี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยกูเอาอยู่กูเอาอยู่
กูเอาอยู่กูเอาอยู่กูเอาอยู่ กูคุมสถานการณ์ไปหมดแล้ว
กูคุมไม่อยู่กูคุมไม่อยู่
เฮ้ยตีเจ็บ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 
หนึ่งสองไอ้เหี้ยตีไม่ติด
เป็นไงเป็นไงตายไปงู
นี่ไงเจอปาแล้ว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 แล้ว
ปาต่อปาต่อ
เฮ้ยกูดึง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 
เจ็บเจ็บ
ดึงไหนวะไอ้เหี้ยยังไม่มาเลย
กูโหดมากกูโหดมากกูโหดมากกูดูดกูดูดกูดูด
โดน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  โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไบโอไบโอตายไบโอตายโอ้ไบโอไม่ตายไบโอไม่ตาย
โอ้ยเจ็บ
กูดูดกูดูดกูดูด
มิวเอาไว้ดักไว้ดัก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเวทบัฟมันก่อนไหมกูเวทบัฟกูเวทบัฟกูเวทบัฟ
ไว้ดักไว้ดัก ไว้ดัก
กูเวทบัฟอยู่
ตายตายอีนี่ตายอีนี่ตายอีนี่ห้าว
สไลด์นี้
โว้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 
เพื่อนกูเวทบัฟอยู่กูเวทบัฟอยู่กูเวทบัฟอยู่
ตายแล้วมึงจับได้
โว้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 
เฮ้ยกลับมากลับมาเดี๋ยวไปช่วยไปช่วยไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
เฮ้ยกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูกำลังเดินไปกูกำลังเดินไป
ช่วยหน่อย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 
รับดัก จุ๊บจุ๊บ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกูด้วยช่วยด้วย
กูกำลังเดินไปกูกำลังเดินไป
จุ๊บสเต็ปจุ๊บ จุ๊บมาว่ะเย้รอดรอดรอด
หลอดเฉยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าห้าวนี่ข้างบนนะมึงอย่าห้าวมึงอย่าห้าว
โอ้
สิมวงซากุระไงล่ะเหี้ย
ต่อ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 มาเติมมาเติม
กูใส่กูใส่กูโหดมาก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 
จัดจัดเย่เย่แล้ววะวะวะ
กูโหดมากมาดิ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 
เย็ดเก้เอาเรื่องเอาไงเอาไง
มาดิแม่งไปไล่สัตว์หมด skill
ลงเลนล่างลงเลนล่างลงลงล่างลง
มัน skill เลนล่างไอ้เหี้ยใครดูล่างวะไอ้สัตว์
เฮ้ยใครบอก
ใครแล้วออฟเลนวะ
โอ้ยเหี้ย
ใส่
อย่าเอ้ยใคร offlane มาไอ้เหี้ยเอ้ย
offlane อยู่บนดีควาย เฮ้ย offlane อยู่บนไง เออ ใช่ไหมนั่นมันเลน carry
ไงปาดปาด
เออแค่นี้ไปดู
ปาดเออ carry ไม่ดูเลย
โอ้ carry แม่ง
ไม่เอาหรอไม่โวยไปแล้วไอ้สัส
ใช้ไม่ได้
ไม่ต่อยว่าไม่ต่อยไม่ต่อย
มาเร็ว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 
เฮ้ยกูลำอยู่กูลำอยู่กูลำอยู่
ดักมันดีเบสปิดหลังมันหน่อย
กูเอาอยู่กูเอาอยู่เพื่อนกูเอาอยู่กูเอาอยู่กูเอาอยู่
ปิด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  ปิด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 
โอ้มันไปแล้วเบสปล่อยมันไปเถอะ
ปิดปิดปิดตี
ไปดอกไม่โดน ป๊อปตี
อะไรกันนะบวกอะไรกันเฮ้ย buff ฟ้าใครไม่รู้
อ้าวตายวาเลนไทน์มีหน้าละ
buff ฟรี buff ฟรี buff ฟรี
โอ้กูก็ได้มันไหม
รอไว้รอไว้เบสเบสดักไว้ดักไว้เดี๋ยวมันพุ่งมา
โถ่เอ้ย
โอ้ อะไรกันใครฉีด
อ้าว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 
ไปบนว่างบนว่างเดี๋ยวลอยบนให้เมลเลยมาว่ะ
ที่อะไร
ไม่ทันละ
เฮ้ยเอาดิเอาดิเลนกลางอ่ะมีปัญหาแล้ว คลิปเข้าเราเลยคลิปเข้าเราเอาเลย ยังไงยังไงยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
เฮ้ยบนล่างมันยากนะเนี่ย
เอาดิเอาดิ
กูโหดมากกูโหดมากเอาเลยเอาเลยเอาเลยกูโหดมาก
มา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 
เนี่ย
กูโหดมาก
กูจอกร้อยแล้วกูจอกร้อย
ใส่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 
จัดจัด
กูโหดกูโหด
จัดไปเลยเนี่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 ยมาดิเอามาดิมาดิ
กูล็อกแล้วกูล็อกแล้วกูล็อกแล้ว กูล็อกแล้วกูตีแล้วกูตีแล้วกูล็อกแล้ว
ไหนล็อกหัวมึงเดินมา
คุยอะไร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 เก๋าเก๋าเหรอเก๋าเหรอมึงคิดว่ามึงเก๋าเหรอ
ฆ่ามัน
เอาปาดให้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 ปาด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 
เก๋าเหรอเก๋าเหรอกูลำอยู่กูลำอยู่
โลแล้วโลโลโล
กูลำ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 ผิวมาก
เออกูลำอยู่นิวต่อ
ผิวมากผิวมาก
ผิวมากผิวมากเอาเร็วเร็วเลยเอาเร็วเร็วเลย
ต่อกูลำแทงอยู่กูลำแทงอยู่ กูลำแทงอยู่กูลำ damage กูลำ damage
กูปาดแล้วกูปาดแล้วกูปาดแล้วแตกแตกแตก
กูลำอยู่กูลำอยู่
แคลรี่มันแตกแล้ว
เอ้ยเพราะกูนั่นเนี่ย
โวยวายเกมมิ่ง
โวยวายเกมมิ่งแม่งยืนอยู่กับที่บอก
จังหวะนี้นะครับเรามาเข้าสู่กับหมวดโวยวาย
กูบอกอยู่
เอ้ย
กันนะครับทุกคน
ปาดปาดปาด
กูรู้สึกแสบคอว่ะ
อี น้ำมะนาวสักแก้วมา
มาเอาร้านมานิวเปิดร้านเลย
เฮ้ยนี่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 
เอาหมดทอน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 
หมูทอดหมูทอดหมูทอด
เฮ้ยกูแทงกูแทงกูแทงเองกูแทงเอง
นี่
แตกโอ
เด้งลง้เด้งลง
อย่างแรง
กูแทงเองกู13กู13กู 13 ตาย3ว่ะไอ้เหี้ยโอ้แม่งโคตรไก่
เจ็บเจ็บมันเจ็บ
ไหน13มึงก็อยู่เลล่าก็เดียวบอก 13
ชีสไงชีสไง ชีสไงไอ้สัตว์
13ก็คิด นี่ไงเจอกูปาดแล้วเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว
ให้
โลโลโล
เฮ้ยกูยืนดูกูยืนดู
เอาวิทย์ไปไหนทำไม
เอา
กูยืนดูกูยืนดู
ฮัลโหล
วิดเข้าไปทำไมอ่ะ
กูยืนดูกูยืนดูกูโหดมาก
ยังไงยังไง
แล้ว
ลำมันดิ
ไอ้เหี้ยคุย คุย
ไวโอจะตาย
คุยไอ้สัตว์
ไวโอโลแล้วไวโอโลแล้ว แตกแตกไวโอตายไวโอตาย
ได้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 กูโหดกูโหดกูโหดได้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 
เฮ้ย กูขอคลิปกูขอคลิปเจอ ขอคลิป โอ้โหไอ้เหี้ยเกือบแตก
ได้ได้ได้กูตีล็อกหัว ได้ได้ได้กูโดนรัดกูโดนรัดบัฟฟ้า กูเล่น
นิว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 โอ้แตกว่ะ
นิวเหี้ยอะไร
โอ้เอารอดเฉยเลยเน็ตปิง
ไม่ใช่กู
เอ้ยนี่มึงไอ้โง่
มันบิวไอ้บิว
เน็ตปิงเน็ตปิง
เอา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 
โอ้โห โดนหนักกันทุกคน
เฮ้ยมึงเคี้ยวเฟี้ยวอ่ะมึงเคี้ยวเฟี้ยวอ่ะ
เออ
ลำมัน
กูจะ
ต้องมีป้อม
ลำมัน
นวดมึงด้วย
กำลังกลับ
ยัง
กับปั้น
ไปที่
ไงไงอุ้ย
กูกูจะไอ้
ลำ
โอ้ยเหี้ยคาแต่ดูไอ้เหี้ยบิว
หลุดดอก หลุดดอก
คาแต่ดูไอ้เหี้ยบิวกูตายเลยสัตว์
โอ้นิสัยไม่ดีเลย
โอ้2-1 2-1เป็นไงเป็นไง
เอาดิเดียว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 ดิต่อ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 ดิเออต่อ
มึงเคี้ยวมึงเก๋าอ่ะมึงเคี้ยวมึงเก๋าอ่ะมึงเคี้ยวมึงเก๋ามึงเคี้ยวมึงเก๋าอ่ะมึง
เย็นเกี้เอาอะเอาดอกเขาเอาอีก
ไปแล้วคุยกูดอกคุยเลย ถ้าโดนกูก็เอาอ่ะเมื่อกี้
รอขึ้นบ้านรอขึ้นบ้าน
กูเวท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  เอ้ยนิวมานากูหมดว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมันไม่ได้ใช้มานาไอ้สัส
กูไม่มีมานาว่ะเพื่อน เอาก็กูไม่มีมานาไง
มานากูไม่นะอย่าอย่า
เข้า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 
อย่าบิวไอ้เหี้ย
รอนานไว้เหี้ย
กูต้องใช้มานา
โอ้ย
รอมันออกมาเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็ลาดไอ้เหี้ยตูเลนเนี่ยมันจะลาดกูนั่นไงกูว่าอะไรไอ้สัตว์ควาย
เฮ้ยมึงเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะไอ้เหี้ยคุยมึงยิงคลิปทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยไอ้ควาย ไอ้ควายเบสเรามานากูไปแล้ว
มานี่มานี่มานี่ มามามาปิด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 
เฮ้ยกูลำอยู่กูลำอยู่กูเอากูลำแทงกูลำแทง
ปิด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 
กูเด้งเลือดโหดมากกูเด้งเลือดโหดมากกูลำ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 
เฮ้ยเม็ดกลางเม็ดกลางเม็ดกลาง เม็ดกลางเม็ดกลางเจ้อ
กูลำกูลำกูผิวกูผิวกูผิวอยู่
โอ้ยเหี้ยอะไรนี่เนติทรนี่สัตว์
เจ๊เอาของเอาของเอาของ
มาดิ
เอาเดี๋ยวดิ
กูโซโล่อยู่กูโซโล่อยู่
เดี๋ยวนะไม่เจอไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่เลนล่างไอ้เหี้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยนี่
อะไร
มั่วยิบหายเลย
สวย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 
ได้ของแล้วได้ของแล้วเจอปล่อยบนนะปล่อยบนปล่อยบน
สวย ไอ้กูไม่ได้ใช่เจอกูไม่ได้เป็นคนเอา
เฮ้ยมึงเชื่อมึงเก่าเหรอมึงเชื่อมึงเก่าเหรอเชื่อมึงเก่า
กูเป็นคนเอากูจะ
เออกูก็เอา
เชื่อมึงเก่า
ปล่อยบนไอ้เหี้ย
ไปปล่อยดิเอาไปปล่อยดิ
เชื่อมึงเก่ามึง
กูปล่อยบนแล้ว
14ว่ะไอ้เหี้ยตัว14
เอาตายซะแล้วไอ้เหี้ยเป็นศพเลยไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยมันวาร์ปใส่ศพกูอ่ะกูไม่ยอมกูไม่ยอม
เฮ้ยเลนกลางมีปัญหาเฮ้ยเบสมึงก็ตีบนดิกูจะตีละกลางเอง
กูรออยู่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 
ตีกลางเอง
ไอ้เมนมันนิ่งเมนมันนิ่งเออมันไม่นิ่งละ
ตีกลางเองตีกลางเอง โอ้
ล่างโดนล่างโดนล่างโดน
ไปเลยไปเลยเกิดอยู่มันเกิดอยู่
ปล่อยไปช่างหัวแม่ง โซนบนไว้โซนบนไว้
เอาดิตีบนตีบนตีบน
เอาดิกูตีอยู่กูตีอยู่
เก็บแตกอยู่เก็บแตกอยู่
ตีบนตีบน
ตีช่วยกูดีกูแทงอยู่เนี่ยตีช่วยกู
นี่มันแทงแล้วมันกดมันตีแล้ว
มากวนตีใส่แล้วอันตีใส่แล้ว
ตีช่วยกูตีช่วยกู ตีช่วยกูตีช่วยกู
โอ้อะไรเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้
ตีช่วยกูตีช่วยกูหน่อยกูตีอยู่กูตีบ้านอยู่
บ้านไหน
นี่ไงกูตายไปแล้ว
เฮียตายไปตั้งนานแล้วด้วยนะ
จิตวิญญาณมังกร
จิตวิญญาณมาก่อน เป็น Dragon Slayer ใช่ไหม
เออจริงๆกูปล่อยมังกรออกมาเอง
Dark 3 W
ไอ้เหี้ยเบสหยุดลาด buff กูสักทีดิไอสัตว์นี่
อะไรไม่ได้
เฮ้ยกูสะเฮ้ยกูเวทกูเวทกูเวทกูได้ buff กูได้ buff กูได้ buff
ไอ้เหี้ยนี่เอา buff ฟ้ากูไปใช้อีกแล้วไอ้เหี้ยนี่โคตรสุนตีนเลยปล่อยตายแม่งเลยเหี้ยไปช่วย
โอ้สวัสดีครับมาเจอนะ เจอแดก
เฮ้ยมึงเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอฆ่า carry กูเลย ไปแล้ว
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
เฮ้ยนี่ carry ตายถึงเวลากูโชว์
ได้เวลากูลัด
ได้เวลาฮีโร่
เฮ้ยเนี่ย
อ๋อนิ้ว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 จับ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 ้จับจับจับสวย
เจอเอาดิ โอ
ดอกหลุดวู้วู้
สวยต่อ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 
วู้ flicker ดอกวู้ขอโทษเพื่อน
ต่อโอ้ไม่ทัน
หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยไม่ทันได้ไงนี่ไงไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันเฮ้ยมีคนรอบเฮ้ยมีคน
ปาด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 
เฮ้ยมึงห้าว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 เสร็จกูเสร็จกูโอ้
หลงมีคนหลง เด็กหลงเด็กหลงเด็กหลง เด็กหลัด เอา
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์นี่
มันใส่วะมันใส่วะ
ไอ้เหี้ย
กูตีใส่คลิปแม่งไอ้เหี้ย
แบกให้มันตายวะ
ได้เลยได้เลย
มาดีมาดี
ออกแท่งไปไอ้เหี้ย
เบสไปบวกเบสไปบวก
ไหน เอาดิเอาดิเอาดิอ้อยเนี่ยอ้อยอ้อยเอากูโอ้อ้อยมันจบชีวิตกูแต่กูไม่ตาย
นะทุกคน
โอ้มันไม่เอาต่อวะกูก็ยืนดูเท่ๆไอ้สัตว์
ไม่ตายหรอกระดับกูแล้วนะ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ตีบ้านตีบ้านตีบ้านออกของกายภาพมาตีบ้านต้องให้สอนไหมเนี่ยเมียตัวนี้เนี่ย
อืม นี่ก็ต้องสอนกันเลยเหรอ
ตี ตีตี
มึงจะตีบ้านต้องออกของกายภาพดิแค่ของเวท
ไอ้เหี้ยนี่จอบแต่ลาดบัฟกูไอ้ควายเบส
ไม่ไหวพี่ไม่ไหว
โคตรชั่วเลย
เฮ้ยเมียจะแบกเอง
กูได้ MVP ยังไง
เฮ้ยไม่มีใครได้นอกจากกู
เฮ้ยมึงดูกูเซฟด้วยไอ้เหี้ยกูตายแค่หนึ่งตัวเอง
เอาว่ามันเยอะแล้วว่ะ โอ้เจ็บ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 
กูรำอยู่กูรำอยู่กูเอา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 
เอาดิ
กูเอากูเอากูเอา
เอาเทพต่อไปเทพ
เอาเดียวดิยังไงยังไง
มันเชื่อมันเก่าเหรอมันเชื่อมันเก่าเหรอมันเชื่อมันเก่าเหรอ
อุ้ย
เป็นแค่ตัวแทงคิดว่ามึงเก่าเหรอมึงคิดว่ามึงเก่าเหรอมา
เก่งก็เป็นกระบะก็ไม่อยากจะ
มา มากูขอโทษกูขอโทษช่วยกูทีช่วยกูที
สวยสวยสวย
โอ้โหเกือบแตกไอ้เหี้ย ตีเก็บเลือดก่อน ตี
ว้าวว้าวว้าวอยู่ว้าวอยู่ว้าวอยู่ คุมสถานการณ์ไว้หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเบสลาดของเพื่อนอีกแล้ว ไอ้เหี้ยคนชั่วเลย
เฮ้ยมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอขอโทษกูขอโทษ
ตาย
แม่
ตาย ตาย
มา บวก
ไปครับไปครับเราไปช่วยฟอเรนกันนะครับทุกคน
ยังไง
เฮ้ยกูโซโล่กูโซโล่คองกูโซโล่คอง
จัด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 
ขายเคี้ยวแล้วไอสัตว์อยากกลับบ้านวะ ทุบกูที สวย
สุดยอด สุดยอด มีนักแข่งระดับโลกเล่นกัน
นักแข่งระดับโลก
มึงวัดกลับบ้านมึงเสียเวลาเท่าไหร่
ใช่ไหม
8 วิกูโดนคองทุบกูเสียเวลาเท่าไหร่40 วิ นั่นคือเวลาที่กูจะได้กูจะไปคำนวณแผนเพื่อจัดการกับมัน มันเป็นเทคนิค
แผน
ใช่ใช่
แผนเหี้ยเลยไม่ตายนะ
กูไม่เสียเคียวด้วยไง
มันไม่เสียค่าด้วยไงฝั่งข้างไม่ได้ตังค์ด้วย
อ๋อ
ใช่ใช่
มันเป็นการแจกไงตัดเงินใช่ไหม
ตัดเงินตัดเงิน
ใช่ใช่โอ้มันคิดดีนะเนี่ย
เออใช่โอ้โหแม่งฉลาดเกินไปละ
ไฟมาทีนึงเราชิบหายหมดเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยอย่างนี้
ไม่พวกมึงไฟใช่ไหมพวกมันก็จะโล5 ตัว แล้วกูก็จะไปโซโล่มัน5 ตัว
เป็นพระเอกด้วย
เออ มันกูคำนวณไม่หมดแล้วคำนวณหมดแล้ว
คำนวณหมด เหี้ยเกิน
กลาง
ยังไงกูเกิดมาพร้อมกับจิตวิญญาณมังกรกูที่อยู่ข้างล่าง
ไหนไหน เฮ้ย
หน้า
มีคลิปมีคลิปให้กูยิงมีคลิปให้กูตี
ควีปวะควีป
คลิปคลิปกูเลี้ยงคลิปก่อน
ควีป
กูเลี้ยงคลิปเอาอีนี่ตายอีนี่ตายอีนี่ห้าวอีนี่ห้าวแตก
สวยสวยสวย
โอ้อีวิทมาตีคลิปกูไอ้เหี้ยกูไม่มีตัวเลี้ยง
เฮ้ยตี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 
กูให้มันเก็บ stack จากฟ้าด้วย
ไอสัตว์เอ้ย stat กูให้กูเก็บหน่อยกูได้มี
เฮ้ยกูยืนดูกูยืนดูกูยืนดู
ผลงานหน่อย
กูยืนดูกูยืนดู ไหวเอ้ยกากจริง
ไอ้เหี้ยเอ้ยตามไม่ทัน
ตีบ้านเบสตีบ้าน ต่อต่อเบสต่อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
เฮ้ยใส่เพลงใส่เพลงใส่เพลงเพลงฟอเรนเพลงอะไรวะ
ตึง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 โอ้เหี้ยไม่โอไม่โอ
ยอด
ไอ้เหี้ยเพลงฟอเรน ใส่เพลงฟอเรน เดี๋ยวกูใส่มันๆให้เลยเมื่อกี้ เอาแบบไฟลุกด้วยไหม ได้ที่สองโอ้ใครได้ M วะ
โอ้กู M กู M
โอ้ทาชิได้ M
กู M กู M
เขาเรียกว่าปิดทองหลังพระ
มึง ดูไงเป็นทาชิมึงดูถือดาบขนาดนี้มึงดูเนี่ยดาบสีฟ้าเนี่ย skin กูชัดๆเลย
ฟอเรน
ดูยังไงวะ
ไอ้เหี้ยเจอได้ M ได้ยังไงวะ
เนี่ย เกมมัน bug มึงดูกู damage สูงสุดเลย
ไม่รู้หรอว่าเทพขนาดนี้นะจะไม่ได้ได้ไง
กู damage สูงสุดเลยมึงดูเกมมัน bug เกม bug จริงๆเมื่อกี้ฟอเรน
ไอ้เหี้ยโลมได้ MVP โอเคครับผู้ชมเจอกันใหม่ part หน้า เดี๋ยวมีต่อเดี๋ยวมีต่อ